เลือกสิ่งที่ใช่ ช็อปสิ่งที่ชัวร์ เลือก U Shopping TV
พี่อูขา
อร่อยมากเลยอะ
แต่ตอนนี้เหมือนมีคนแอบดูเราอยู่
อ้าวคุณผู้ชมสวัสดีค่ะแหมวันนี้นะคะอยู่กับอุลพลอยลี่ทาง
นี่เลยมาแล้วสวัสดีค่ะ ค่ะ
U Shopping TV
นี่เจอกันแบบนี้หลายหลายคนบอกว่าอุ้ยสองสาวเขาดื่มอะไรกันน่ะพี่อู
เอาเราก็ต้องดื่มคอลลาเจนนิดนึงไม่ใช่อะไรคุณผู้ชมค่ะคือเห็นน้องนโม นางเอกแบบเรื่องนางเอกไทยบ้านอะแล้วพี่ก็รู้สึกว่าหน้านางเนี่ยนะขาวสว่างกระจ่างใสผิวนี่เนียนเราก็เลยรู้สึกว่าอยากจะสวยแบบน้องบ้าง
และเชื่อเหลือเกินว่าไม่ได้มีแค่เราสองคนที่อยากจะมีงานผิวที่ทั้งสวยโดดเด้งมีออร่าพุ่งออกมาแบบนี้ ใครๆก็อยากดูสวยแบบนี้ เพราะฉะนั้นค่ะวันนี้แน่นอนเลยนะคะ เรามีนางเอกตัวเป็นๆมาเปิดไฟให้ผิวให้เราเห็นไปพร้อมๆกันเลยต้อนรับน้องนโมค่ะนางเอกไทยบ้านเดอะซีรีส์ค่ะ มาแล้วมาแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเป็นไง
โอ้โห
ใช้คำว่าสวยได้เปลืองมาก
คุณผู้ชมค่ะต้องบอกเลยว่าผิวเนียนสว่างกระจ่างใสเหมือนเปิดไฟให้ผิวจริงๆขออนุญาตนะคะขอแขนมาสัมผัสโอ้โหคุณผู้ชมเนี่ยดูผิวอู้กับผิวน้องสิอย่างนี้ก็ต้องแบบว่ารีบถามเคล็ดลับแล้วล่ะผิวขาวออร่าไม่พอนะเนี่ยเนียนด้วยอันเนี้ยถามหน่อยผิวสว่างกระจ่างใสเนี่ยได้ข่าวมาว่ามีเคล็ดลับก็คือดื่ม
ค่ะ
Allure Beauty Drink ทุกวันใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ค่ะ ตั้งแต่ได้ลองดื่ม Allure Beauty Drink นะคะ จะบอกว่ารักมากชอบมากๆเลย คือแบบรสชาติอร่อยทานง่าย
ค่ะ
แล้วก็ผลลัพธ์อะโมเห็นผลตัวโมเองนะตั้งแต่ 14 วันแรกเลยค่ะ
โอ้โ
14 วันแรกเลยเห
ผิว
ห
รอ
ใช่ค่ะ ผิวจะนุ่มลื่น แล้วก็พอทานไปเรื่อยๆอะพวกรอยสิวรอยฝ้ารอยกระดูจางลงแบบเห็นได้ชัดเลยค่ะ
เดี๋ยวก่อนเห็นผิวสว่างกระจ่างใสคุณพ่อคุณแม่คุณผู้ชมหรือว่าคุณสาวๆทางบ้าน
ว้าว ค่ะ ค่ะ
น่าจะไม่เชื่อว่าก่อนหน้านี้น้องก็เคยมีปัญหามาก่อนไอ้ปัญหา
มีช่วงหลุมดำด้วยเหรอคะสวยขนาดนี้
อ้าวมี
โอ้โห
อ่ะคุณผู้ชมกลัวไม่เห็นภาพมีปัญหาอะไรบ้างเลยพี่ฟังอุ้ย
ก็
อุ๊ยตกใจ
แต่ก่อนก็มีทั้งแบบทั้งผิวหน้าผิวกายก็คือมันเยอะจนแบบอธิบายไม่ได้เลยดูรูปแทนละกัน
ค่ะ โอ้โหแต่ซูมไปดูคุณนโม
ใช่
ตรงบริเวณหน้าจะเห็นเลยว่ามีทั้งรอยแดงรอยดำจากสิว
โอ้
ใช่ค่ะ
และที่สำคัญคือฝ้ากระจากแสงแดดพี่อุ
เดี๋ยวก่อนคือคนเดียวกันใช่ไหมพอผิวเปลี่ยนเนี่ยชีวิตเปลี่ยนเลยนะน้องนโมนั่นคือน้องนโมจริงๆไม่ใช่ว่าแฝดผู้พี่ผู้น้องนะคุณผู้ชมค่ะทีเนี้ยถามหน่อยคือเห็นปัญหาผิวมันชัดเจนมากทีเนี้ยพอมาทานแบบ
มีแล้วนะ อ๋อ
ตัวอลัวเนี่ยเป็นยังไงบ้างจ๊ะ
ก็ผลลัพธ์ก็ชัดเจนตรงนี้เลย
นี
ให้ภาพฟ้อ่งนโมบอกเลย
ใช่ค่ะแต่ว่าทุกวันนี้ก็คือแบบไปทำงานไปเที่ยวอะไรโมก็จะติด
ค่ะ
Allure ไปด้วยทุกที่ทุกเวลาเลยค่ะ
ค่ะ
คือขาดไม่ได้
ใช่
อืม
ขาดไม่ได้เลยต้องมีแบบอาลัวไปด้วยทุกที่นี่ไงอย่างที่บอกเลยนะคะว่าเมืองไทยอ่ะยังไงก็ร้อนนะคะ
ใช่
อืม
ใช่
หนีความร้อนไม่พ้นแสงแบบรังสี
ค่ะ
UVA UVB แต่นี่ถ้าไม่ได้อาลัวเนี่ยป่านนี้ก็คงจะแบบเหมือนเดิมเนาะ
ไม่ไหว
ผิวหมองคล้ำ
ใช่ค่ะ
เนาะแต่พอเจอตัวนี้นี่คือแบบดูสว่าง
และ
มัน
แบบออ
อันนี้จะ
ออร่า
ร่ามาก
ใช่
เห็นได้ชัดเลยว่าไม่ได้ดีแค่ผิวหน้านะ
อ๋อ
ผิวกายก็คือมีออร่าเลยและโอ้โห
ไปฟิตเนสก็ติดไป
ฟิตเนสนี่งานผิวสดๆเลยนะพี่อู
เลิศ
ใช่ค่ะ
จร
ได้ขินาดนี้ไปท่องไปเที่ยวน้ำโมบอกว่าไปไหนไม่ต้องพึ่งแสงแฟลช
ง พลอยลี่เอาจริงๆเวลาเราออกกำลังกาย เวลาออกกำลังกายอ่ะพลอยลี่เราจะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
รู้สึกว่าแบบไม่ได้ละเดี๋ยวเห็นหน้าสดหน้าสดฉันไม่รอดแต่คือจะบอกว่าน้องนโมอ่ะหน้าสดออกกำลังกายยังรอดเลยพลอยลี่
นี่ไงถามว่าทำไมมีทางรอดแบบนี้ก็เคล็ดลับของน้องนโมอยู่ในซองนี้ของ
โอ้โห
Allure Beauty Drink คุณผู้ชมค่ะใน1ซองรวบรวมคอลลาเจนไปทั้งหมดครบทั้ง3ชนิดคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นเปปไทด์ไตรเปปไทด์ไดเปปไทด์ยังไม่พอมีสารสกัดสำคัญที่ส่งผลต่อผิวมากถึง35ชนิดด้วยนวัตกรรมคอลลาเจนสูตรใหม่ที่เพิ่มคอลลาเจนมากถึง
ค่ะ อืม ค่ะ
10,000 มิลลิกรัมต่อซองคุณผู้ชม
ว้าว
ปริมาณเยอะมากเพียงพอที่ต้องการร่างกายต้องการและที่สำคัญพี่อู๋อยู่ตรงนี้เลยนะ
ยังไง
คอลลาเจนที่ดีที่สุดนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น
ว้าว
ประสิทธิภาพในการดูดซึมได้มากถึง30 เท่าดูดซึมได้ลึกถึงระดับชั้นเซลล์ผิวคุณผู้ชมและฟื้นฟูผิวให้ที่อ่อนเยาว์นะคุณผู้ชมค่ะให้อ่อนเยาว์บำรุงผิวพรรณให้ขาวกระจ่างสว่างกระจ่างใสลดเลือนริ้วรอยสิวฝ้ากระจุดด่างดำช่วยบำรุงสายตาเล็บผมกระดูกและข้อรวบรวมไว้ในซองนี้เลยค่ะ
โอ้โหเห็นแบบนี้นี่รอช้าไม่ได้วันนี้ถึงเวลาแล้วค่ะมาปลุกผิวให้สว่างออร่ากระจ่างใสวันนี้น้องนโมมาเองบอกเลยว่าโปรโมชั่นไม่ธรรมดาน้องนโมสวยได้เราเองก็สวยได้คุณเองก็สวยได้และโปรในวันนี้ค่ะคุณผู้ชมอย่ารอช้านะคะเพราะ
ค่ะ ว้าว ค่ะ
Allure Beauty Drink ค่ะจัดให้เลยซื้อ1กล่องนะพลอยลี่วันนี้ให้ไปเลยอีก1กล่องคุณผู้ชมค่ะ2กล่องนี้ทั้งหมด20ซอง
ค่ะ
200,000 มิลลิกรัม1ซองเนี่ยมีคอลลาเจนถึง 10,000 มิลลิกรัม20ซอง 200,000 มิลลิกรัมกันไปเลยเห็นผลนะคะภายใน
อืม
7-14 วันคุณผู้ชมวันนี้แบงค์เทา3ใบไม่ต้องขอใบเดียวมีทอนเพราะลดพิเศษเหลือเพียงแค่999 บาท
โอ้โหและที่สำคัญวันนี้จะส่งให้ฟรีทั่วประเทศนะคะรีบโทรเลยที่ 02157 8922 ย้ำเลย
ค่ะ
021578922 หรือสแกน QR code มุมจอก็ได้ บอกเลยนะพี่อูให้ตุนตั้งแต่ต้นโชว์แบบนี้
ค่ะ ใช
ของมีโอ่กาสโซเอาสูงมาก
ถูกค่ะนี่คือสินค้าขายดีที่เนี้ยหลายคนอยากจะรู้ว่าเอ๊ะ
ค่ะ
ตัวฉันเองฉันก็ดื่มคอลลาเจนเขาบอกว่าคอลลาเจนมันดีฉันก็ดื่มแต่ทำไมเอ๊ะดื่มทั่วไปมันไม่ตอบโจทย์
อ๋อ อ๋อ
ดื่มมาตั้งนานแล้วตั้งครึ่งปีดื่มมาเป็นปีแล้วไม่ตอบโจทย์เพราะอะไรเป็นเพราะอย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะมันมีความแตกต่างของคอลลาเจนแต่ละตัวนะอ่ะมาดูกันค่ะว่าของ
อา
Allure Beauty Drink เนี่ยนะคุณผู้ชมค่ะเขามีคอลลาเจนมากถึง 10,000 มิลลิกรัมค่ะซึ่งเป็นแบบสารสกัดนะคะตัว extract เนี่ยแหละคุณผู้ชมเขาก็จะมีในส่วนของแบบสารสกัดต่างๆเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นดื่มทุกวันสวยทุกวันดื่มทุกวันดีทุกวันผิวออร่าสว่างกระจ่างใสในขณะที่ทั่วไปอะพลอยลี่มันมีแป้งสังเกตข้างกล่องค่ะไอ้แป้งที่ผสมอยู่เนี่ยมันไม่ได้มีสารสกัดนะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเนี่ยผิวก็เลยไม่
อืม
bright สักทีวันนี้เปลี่ยนดีกว่าค่ะมาดื่มนะอาลัวคอลลาเจนนะคะอย่างที่บอกเลยว่าอาลัวบิวตี้ดริงเนี่ยนะสวยใสภายใน14 วัน
ค่ะ ค่ะ และที่สำคัญค่ะนี่คือแหล่งน้ำนะที่สุดยอดของความพรีเมียมและมาจากประเทศญี่ปุ่น
ค่ะ อ๋อ
บอกเลยถ้านึกถึงคอลลาเจนต้องนึกถึงประเทศญี่ปุ่นและแน่นอนอาลัวก็เลือกใช้เหมือนกันคุณผู้ชมค่ะต้นน้ำที่บริสุทธิ์นะคะรวมไปถึงคุณผู้ชมแหล่งการผลิตโรงงานการผลิตที่ได้รับมาตรฐานแบบบอกเลยว่า
จ้า อืม โอ้โห
พรีเมียมสุดๆคุณมั่นใจได้เลยถึงคุณภาพที่จะได้รับนะคะเพราะฉะนั้นแน่นอนเลยว่าเป็นเครื่องยืนยันการันตีให้คุณผู้ชมเลยว่าทั้งแหล่งที่มาทั้งวัตถุดิบและโรงงานการผลิตสุดยอดของคุณภาพเลยและที่สำคัญวันนี้คุณผู้ชมขาถามว่าทำไมในหนึ่งซองของ
ค่ะ อืม
Allure Beauty Drink มันถึงทำให้คนรู้สึกได้พอลลี่เน้นย้ำเลยนะคุณผู้ชมค่ะว่าวันนี้ในมือพอลลี่20 ซองที่คุณผู้ชมได้รับไปทั้งหมดคือคอลลาเจน
โอ้โห
200,000 มิลลิกรัมและใน1ซองพี่อุจ๋ามีคอลลาเจนไปแล้ว
ว้าว
10,000 มิลลิกรัมมา
โอ้โห คุณผู้ชมเพราะฉะนั้นรอช้าไม่ได้เห็นน้องนโมนะคะผิวสวยสว่างกระจ่างใสขนาดนี้คุณเองก็สามารถสวยสว่างกระจ่างใสได้บอกเลยวันนี้โปรโมชั่นพิเศษมากซื้อ1กล่องวันนี้ไม่พอคุณผู้ชมคะโทรให้เร็วโทรให้ไวโทรให้ทันนะคะเพราะเราให้ฟรีไปเลยอีก1กล่องเท่ากับว่า2กล่องนี้นะคอลลาเจนสูงถึง
ค่ะ ค่ะ
200,000 มิลลิกรัมเพราะว่าอะไรคุณผู้ชม1ซองเนี่ยมีคอลลาเจน 10,000 มิลลิกรัม20ซองก็ 200,000 มิลลิกรัมเห็นผลภายใน14วันแบงค์เทา3ใบเก็บไปขอใบเดียวมีทอนเพราะลดพิเศษเหลือเพียงแค่999
ค่ะ
บาท
โอ้โหรีบโทรตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอเลยนะคะ 021578922 ย้ำนะ 8922 ราคานี้จัดส่งฟรีทั่วประเทศค่ะ
แม่เห็นน้องนโมสวยๆแบบนี้นี่เลยค่ะ เคล็ดลับอยู่ในมืออูแล้ว คุณผู้ชมอย่างที่บอกเลยว่าซองเนี้ยปกติทั่วไปอาจจะมีคอลลาเจนน้อยนิด แต่ Allure Beauty Drink เนี่ยนะคุณผู้ชมค่ะมีคอลลาเจนสูงถึง 10,000 มิลลิกรัม และเคล็ดลับของน้องนโมไม่ยากเลยเพียงแค่วันละ1ซอง กล้องจ๋าตามมาจับตรงแก้วเลยนะ วิธีการก็เพียงแค่ฉีก ชง แล้วก็ดื่มนะคุณผู้ชมเนี่ยคอลลาเจนสูงถึง 10,000 มิลลิกรัมขออนุญาตนะน้องนโม
โอ้โห
ทานแบบนี้ทุกๆวันเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะวันละหนึ่งซองเอง
อ๋อวันละ1ซองเอง
ที่เขาทำทุก activity ที่อยากทำวันละแค่1ซองแล้วคุณผู้ชมดูชั้น่และความเข้มข้นได้เลยนะนี่คือความแตกต่างพี่อู๋หลายๆยี่ห้อที่ทานกันไปไม่รู้สึกเห็นผลเพราะว่าโอ้โหเจือจางมากๆแต่ตัวนี้ต้องบอกเลยว่ามีทั้งชั้นวิตามินและก็
อ๋อ ใช อ่าฮะ ดูสิ
Q10 มีเม็ดวิตามินที่คุณผู้ชมเห็นได้ชัดเจนเลยรวมไปถึงเนื้อที่เราเห็นนั่นคือผลไม้ต่างๆวันหนึ่งหลายๆคนบอกว่าโหผลไม้ไม่ได้ซื้อรับประทานแต่ทานอลัวบิวตี้นี่ก็ตอบโจทย์แล้วช่วยอะไรบ้างช่วยผิวของคุณค่ะและดูสว่างขาวกระจ่างใสนะคะผิวจะรู้สึกว่าละเอียดเนียนนุ่มและดูอ่อนเยาว์รวมไปถึงและดูริ้วรอยนะลดเลือนลงอย่างที่น้องนโมบอกผิวมันนุ่มมันลื่นพี่มันเหมือนทำสปาเสร็จมาใหม่ๆเลยและสามารถรับประทานต่อเนื่องไปนะคุณผู้ชมค่ะลดเลือนฝ้ากระจุดด่างดำดูแลผิวผมเล็บให้กลับมาแข็งแรงได้นะคุณผู้ชมใครที่ชอบทำเล็บบ่อยๆสาวๆเล็บเปราะเล็บบางรวมไปถึงตัวนี้เน้นย้ำว่าเขาดูแลได้ลึกถึงชั้นเซลล์ผิวและก็เผยร่างทองค่ะทำให้ผิวของคุณนะคะขาวใสมีออ่ร่าภายใน14
ว้าว โอ้โห ว้า ว โอ้โห จ้า เนียนจริง อ่า นี มา
วันเดิมทุกวันสวยทุกวันแล้ววันนี้น้องนโมพร้อมแล้ว
นี่ไม่รอช้าน้องนโมจะเติมเต็มความสวยผิวสวยสว่างออร่ากระจ่างใสเพียงแค่วันละ1ซองเท่านั้นเอง
นี่ไง
และนี่เลยดูสิ
ตอบโจทย์พี่อูกินอะไรแล้วเธอถึงได้งามแสนงาม
น้องนโม คือ ใช
เขาก็ดื่มอลัวบิวตี้น้องนโมบอกว่าทุกวัน
่ แล้วที่สำคัญเนี่ยนะน้องนโมบอกว่าดื่มง่ายทานง่ายและอร่อยมากๆเลยใช่ไหมคะ
อร่อยมากค่ะสดชื่น
นี
นี่ถ้าไม่เบรก่ให้ตอบนะโมบอกว่าทานได้เรื่อยๆเลยนะคุณผู้ชมค่ะคือ
ใช่ใช่ใช่
รสชาติดีจริงๆแต่ถ้าคุณผู้ชมอยากได้ดื่มต่อเนื่องสวยๆแบบน้องนโมแบบนี้คุณผู้ชมค่ะรับโปรโมชั่นนี้ไปเลยเพราะวันนี้คุ้มที่สุดรออยู่หน้าจอแล้วนะคะ1 กล่อง
นี่ ค่ะ
1 กล่องปกติมี10ซองพี่โอวันนี้ซื้อ1กล่องแถมอีก1กล่องคุณผู้ชมค่ะทั้งหมดนี้ปกติราคาที่ต้องจ่ายเกือบ
อ่ะ อ่ะฮะ
3,000 บาทแต่วันนี้แบงค์เทามีตังทอนจ่ายแค่999 บาทเน้นย้ำว่าเห็นผลภายใน
โอ้โห
7-14 วันค่ะ
นี่แหละดื่มทุกวันดีทุกวันนะผิวสวยสว่างกระจ่างใสฝ้ากระจุดด่างดำยังไม่พอนะบำรุงสายตาผมผิวเล็บฟันสุขภาพแข็งแรงโทรเลย 021578922 021578922 ค่าจัดส่ง200ไม่ต้องออกไม่ต้องจ่ายวันนี้จะส่งให้ฟรีทั่วประเทศถึงหน้าบ้านกันไปเลย
เป็นผู้หญิงอย่าปล่อยเนื้อปล่อยตัวให้เหี่ยวโทรมไปตามวัยนะคะ มันไม่ได้ค่ะ เราต้องดูแลและบำรุงให้ดี และวิธีที่ดีที่สุดนั่นก็คือการดื่มอันรัวบิวตี้ดริงนั่นเองค่ะ ก็ยังไม่อยากผิวแก่นะคะ อยากจะผิวเต่งตึง เริ่มทาน 7 วันแรกก็เห็นผลดีขึ้นเลยนะคะ และพอทาน 14 วันก็เห็นผลชัดมากขึ้นเลยค่ะ จนแฟนเดินมาทักเลยนะคะว่าช่วงเนี้ยไปทำอะไรมาทำไมผิวเนียนนุ่มขนาดนี้ เราก็ตอบไปเลยค่ะว่าเป็นความลับของผู้หญิงค่ะ
สำหรับผู้หญิงที่อายุก้าวเข้าสู่วัยทองอย่างพี่นะคะ ออกแดดนิดเดียวเองอะผิวหน้าหมองคล้ำเหมือนโดนราหูอม นอกจากนี้ยังมีเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำที่เป็นแล้วรักษาหายยากมากๆเลยค่ะ เวลาจะออกไปหาเพื่อนทีนะคะ กลัวไม่สวย โบกนู่นโบกนี่ บางทีโบกแล้วลายยิ้มอะก็หน้าแตกนะคะ จนมีวันหนึ่งลูกสาวสุดที่รัก แนะนำตัวนี้มาค่ะ Allure Beauty Drink ลูกสาวบอกว่าแม่อันนี้ลองดูไหมแม่เพื่อนๆเขากินแล้วสวยทุกคนนะหนูเห็นมาแล้วแล้วก็ลองเลย แล้วก็กินไปได้สักอาทิตย์หนึ่งสามีค่ะทักเองเลยว่า เธอผิวนุ่มนะชุ่มชื้นแล้วก็ลื่นๆด้วยอะทำอะไรมาแล้วก็จริงเหรอแล้วก็แบบกินเพลินๆไปผ่านไป2อาทิตย์รู้สึกเองเลยค่ะว่าผิวเราลื่นขึ้นจริงๆแล้วก็แบบชุ่มชื้นอย่างเงี้ยแล้วเวลาส่องกระจกเงี้ยฝ้ากระเราก็จางลงริ้วรอยก็ดูตื้นขึ้นผิวหน้ากระจ่างใสดีขึ้นมากเลยแล้วที่สำคัญเวลาแต่งหน้าเดี๋ยวนี้แบบหน้าสดก็รอดทาแบบทาลิปมันแล้วก็ออกไปเจอเพื่อนๆได้แล้ว แล้วที่สำคัญนะคะใน Allure Beauty Drink มีส่วนผสมอยู่อย่างหนึ่งก็คือ Type 2 ค่ะช่วยบำรุงกระดูกแล้วก็ไขข้อแบบตรงจุดมากเลยอะเพราะแบบแต่ก่อนแบบเราก็ก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บอะไรอย่างเงี้ยตามวัยแต่ตอนเนี้ยไม่มีอาการนั้นๆแล้ว happy มากแนะนำตัวนี้เลยค่ะ Allure Beauty Drink ค่ะ
โอ้โห ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าสายเข้าแน่นมากๆ เป็นที่พูดถึงเป็นคอลลาเจนในกระแส เพราะใครกินก็เห็นผล ใครกินก็บอกกันปากต่อปาก
อืม
แต่วันนี้ไม่ได้อยู่กับแค่น้องนโมสาวสวยของเรา ยังอยู่กับอีกหนึ่งผู้เชี่ยวชาญค่ะที่จะมาบอกแล้วก็ไขข้อข้องใจว่าทำไม
จ้า
ใครที่เขากินอัลลัวบิวตี้ดริงเขาก็เห็นผลต้อนรับดีกว่ากับพี่เกียวค่ะ สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีค่ะพี่
ะ
ค่ะ สวัสดีค่
เกีย
พี่
ว
ะ
เกียวรีวิวที่กลับมาให้เราค่ะสำหรับ Allure Beauty Drink ก็คือ กินแล้วชอบมากรสชาติดีแล้วรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงทำไมใครๆเขาก็เห็นผลคะหลังจากรับประทาน
อ๋อ
คือด้วย Allure Beauty Drink อะค่ะ เราจะใส่สารสกัดจากผลไม้หลายชนิดค่ะ เป็นผลไม้ช่วยให้มีสารต้านอนุมูลอิสระทำให้ผิวกระจ่างใสแลดูอ่อนเยาว์คนที่มี
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ปัญหาเรื่องฝ้าเรื่องกระก็จะเจือจางลงได้ค่ะและที่สำคัญเรายังใส่คอลลาเจนค่ะซึ่งเป็นคอลลาเจนที่มาจากประเทศญี่ปุ่น
ค่ะ ค่ะ
เป็นคอลลาเจนนำเข้าและด้วยปริมาณที่เราใส่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายเลยทำให้เห็นผลและก็มีความชัดเจนในการเปลี่ยนแปลงของผิวค่ะ
และที่สำคัญที่เห็นตามภาพกันเลยก็คือโดยทั่วไปยี่ห้อที่บางท่านบอกว่ากินมาแล้วไม่เห็นผลโมเลกุลเขาใหญ่ใช่ไหมคะพี่เกียว
อ่าฮะ
ใช่ค่ะ
มันดูดซึมยากมันก็เลยไปทำงานต่อไม่ได้ แต่ Allure Beauty Drink ของเราคุณผู้ชมค่ะโมเลกุลเล็กดูดซึมได้ง่าย และอันนี้ชอบมาก
อ่าฮะ
ว่าเขาสามารถดูดซึมได้ลึกถึงในระดับเซลล์
ว้าว
ชั้นผิวหนังอิ่มฟู และตัวนี้พี่เกียวบอกว่าด้วยความที่เขาเป็นคอลลาเจนแท้จากประเทศญี่ปุ่น
ค่ะ
นี่แหละ
มันก็เลยมีคุณภาพที่พรีเมียม
ใช่ค่ะด้วยขบวนการสกัดและนวัตกรรมต่างๆที่สกัดออกมาทำให้ได้อนุมูลที่ดีแล้วก็เขาเรียกว่าเป็นสารที่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายจริงๆ
ค่ะ นี่แหละ
โอ้โห
ค่ะ
ทีนี้มันจะมีคำถามเยอะมากพี่เกียวจากหลายๆคนที่เขาเคยดื่มแบบ function drink ทั่วไปเขาบอกทานไปตั้งนานละทำไมไม่เห็นจะผิวสวยสว่างออร่ากระจ่างใสเหมือนดื่มอลัวเป็นเพราะอะไรอะคะ
อ๋อ
ต้องบอกก่อนว่าบางทีอะค่ะในผลิตภัณฑ์บางตัวเขาอาจจะใส่ไม่ปริมาณไม่เพียงพอพอมันไม่เพียงพอกินเข้าไปยังไงมันก็การเห็นผลมันก็จะช้าอยู่แล้ว
อ๋อเป็นแบบนี้นี่เองเอาอย่างนี้คุณผู้ชมค่ะมาดูตรงนี้จะได้เห็นกันแบบชัดๆนะคุณผู้ชมให้เห็นความแตกต่างเพราะคอลลาเจนตามท้องตลาดเนี่ยมีเยอะแยะมากมาย function drink ทำไมถึงไม่เห็นผลนี่เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนมากขึ้นนี่เห็นกันจะๆเลยนะคะคอลลาเจนทั่วไปนะหรือว่าเครื่องดื่ม
ค่ะ ค่ะ จริงค่ะ
function drink เนี่ยดื่มนะแล้วทำไมถึงไม่เห็นผลไม่ขาวออร่ากระจ่างใสสักทีก็เพราะเนี่ยดูสิพลอยลี่มันเจือจางมากๆ
โอ้เห็นได้ชัดเลยอย่างนี้นะ
ใช่ มันบางเบาเหลือเกินคุณผู้ชมนี่คือคอลลาเจนทั่วไปนะแต่มาดูของเราค่ะนี่
ค่ะ
Allure Beauty Drink นะคุณผู้ชมเข้มข้นมากๆเลยที่เห็นข้างบนนะพลอยลี่นี่คือวิตามินนะชั้น extract สารสกัดต่างๆชั้นวิตามินต่างๆและมีความเข้มข้นมากกว่าอย่างเห็นได้ชัดเพราะฉะนั้นดื่มไปดื่มไปอย่างที่น้องนโมบอกเนาะ
ค่ะ
7-14 วันถึงรู้เรื่องเห็นผลนะคะเผยผิวออร่าสว่างกระจ่างใสทีนี้มาดูคอลลาเจนที่เขาบอกว่าเป็น pure คอลลาเจน pure คอลลาเจนเนี่ยดื่มแล้วเนี่ยมันจะดีแต่เราดื่มไปดื่มไปยังไงเอ๊ะพลอยลี่ทำไมไม่เห็นผลแต่เนี่ยหน้าตาแทบแยกไม่ออกเลยนะ
อ๋อดูด้วยตาเปล่าไม่รู้จริงๆอ่ะพี่อู
โอ้ เนี่ยอันเนี้ยนะคุณผู้ชมค่ะนี่คือสารเติมเต็มอาจจะเป็นแป้งก็ได้หรือสารเติมเต็มก็ได้แต่ว่าไม่ใช่คอลลาเจนเพราะฉะนั้นมันไม่เห็นผลแต่นี้ค่ะมาดูของเรานะคุณผู้ชมค่ะอันนี้ให้เห็นชัดเจนเลยนี่คือ
อ๋อ ค่ะ
pure คอลลาเจนจากประเทศญี่ปุ่นเพราะฉะนั้นเนี่ยพอทานเข้าไปผิวขาวสว่างกระจ่างใสนะคะดูดซึมได้ลึกเลยนะเพราะโมเลกุลเล็กกว่าดังนั้นแบบนี้ดีกว่าแบบนี้เห็นผลกว่านะคะน้องนโมเนี่ยทานแล้วถึงผิว bright ออร่าสว่างกระจ่างใสก็เป็นตัวนี้เนี่ยแหละค่ะ
ว้าวต้องแล้ววันนี้ตอนนี้ใครที่อยากมีผิวออร่า ผิวสวยทั้งผิวหน้าผิวกายเหมือนกับน้องนโม
นี
บอกเลยว่าสวยแบบนี้ไม่ใช่ว่าเขาไม่ออกไปทำ
่
activity อะไรนะพี่อุ๊หลายคนบอกว่าโหนโม
อ๋อ
รู้เลยนะอยู่บ้านนอนห้องแอร์ไม่ออกไปเจอแสงแดดหรือเปล่าน้องนโมขา
ไม่ค่ะ คือโมอะเที่ยวเยอะมากๆ แล้วก็
อู้
ทุกครั้งที่ออกไปข้างนอกอะโมจะติด
ค่ะ
Allure Beauty Drink ไปด้วย ไป
นี่
นี
เที่ยวไป่ทำงาน
ไง
ค่ะ
ไป ธุระหรือว่าอยู่บ้านก็ต้องดื่มวันละ1ซองไม่ลืมไม่ขาดเด็ดขาดค่ะ แล้วก็
คือขาดอะไรก็ขาดได้แต่ขาด Allure Beauty Drink ไม่ได้นะจ๊ะ
ไม่ได้
นี่ไง
แล้วนี่เป็นคอลลาเจนที่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นคือไปออกกำลังกายก็ยังออกไป
ถ้าวันไหนลืมก็คือ
เอาไปด้วย
ในกระเป๋าก็จะมีอยู่แล้ว เพราะว่าแบบจะตุนใส่กระเป๋าไว้แบบหลายๆใบ
โอ้ยทำอย่างนี้น่าทำตามมากพี่อู๋คือดี
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ใช่ใช่
มากติดรถไว้ติดกระเป๋าไว้
นี่ไปวัดนะเจอแสงแดดก็
โอ
ใช่
ไม่
้
ค่ะ
กลัวเอาอลัวไปทุกที่ไปไหนนะก็ต้องเอาอลัวไปแล้วดูสิไม่ใช่แค่หน้าใสผิวที่บริเวณหลังเอ่ยแล้วก็ทุกครั้งที่โพสต์
ผิวสว่างมาก
Facebook นี่คือต้องมีอลัวติดตัวไปด้วยตลอดเวลาก็คือไปด้วยทุกที่เพราะฉะนั้นวันนี้อย่าฟังกันเพลินค่ะอยากผิวสวยออร่าสว่างกระจ่างใสแบบที่รอไม่ได้ขอให้เห็นผลภายใน
ค่ะ อืม
7-14 วันท้าให้ลองเลยคุณผู้ชมแล้ววันนี้พลอยลี่โปรดีมากซื้อ 1กล่องนะคุณผู้ชมให้ฟรีไปเลยอีก1กล่องเห็นผลภายใน
ค่ะ สุดๆ
7-14 วันนะคุณผู้ชมค่ะปกติต้องเตรียมแบงค์เทา3ใบวันนี้ขอใบเดียวมีทอนเพราะลดพิเศษเหลือเพียงแค่999 บาท
รีบโทรเลยค่ะที่ 021578922 นะคะหรือสแกน QR code เข้ามาก็ได้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเน้นย้ำว่าราคานี้จัดส่งให้ฟรีทั่วประเทศ
ค่ะ นี
นี่เลยค่ะต้องก่ลับมาบอกพี่เกียวเลยจริงๆว่าเลยกลายเป็นว่าไม่ว่าใครที่รับประทานไปก็ต่างรีวิวกลับมาว่าโอ้โหพอใจมากประทับใจในงานผิวตัวเองมาก
จ้า อ๋อฮะ
นี่แหละเขาเรียกว่ามันทำถึงถูกต้องไหมคะพี่เกียวทำถึงและในปริมาณที่เพียงพอที่ร่างกายต้องการต่อวัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นซองเดียวนี่แหละตอบโจทย์เลยพี่อุ๊บางคนบอกโอ้โหเหนื่อยเลยที่กินมาเป็นปีๆไม่รู้เรื่องไม่เห็นผลมันเป็นแบบนี้เองนะคะแต่ว่าต้องกลับมาถามที่พี่เกียวค่ะว่าสารสกัดสำคัญที่ช่วยในเรื่องของผิวก็อยู่ในซองนี้แล้วใช่ไหม
จ้า
ใช่ค่ะคือสารสกัดสำคัญนะคะที่เกียวรู้สึกว่ากินแล้วเห็นผลก็คือ Oryza Ceramide
คะ อืม โอ
อ๋
ตัวนี้ค่ะจะเป็นตัว
้
อ
ที่ทำไมคนที่กินคอลลาเจนแล้วบอกว่าทำไมฉันกินแล้วผิวยังไม่ลื่น
ค่ะ
คือคอลลาเจนช่วยได้ในระดับหนึ่งจริงค่ะแต่ตัวที่ช่วยได้คือเราต้องกินอะไรที่เข้าไปช่วยกันแค่คอลลาเจนตัวเดียวบางทีไม่พอตัวนี้จะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
เข้าไปช่วยทำให้ผิวเราลื่นที่คุณน้องนโมบอกว่าเอ้ยทานแล้วผิวลื่นเลยใดๆตัวนี้เลยค่ะที่
อืม
อันนี้มันเป็นการเสริมกันนะดื่มทุกวันสวยทุกวันบำรุงลึกถึงชั้นเซลล์ผิวลดเลือนริ้วรอยค่ะลดเลือนฝ้ากระจุดด่างดำผิวขาวออร่ากระจ่างใสภายใน
ช่วย ใช่ค่ะ
14 วันที่สำคัญมีมาตรฐานอย.ให้มั่นใจได้เลยและที่แน่ๆวันนี้คุณผู้ชมอยากจะให้มั่นใจเพราะนี่คือเคล็ดลับของน้องนโมน้องนโม ต้องบอกเลยว่าสาวๆทั่วประเทศไทยบางทีรุ่นแม่ๆก็ยังอยากสวยนะ เลข 4เลข5เลข6ใครอยากสวยต้องทำยังไงจ๊ะ
ค่ะ
ก็ใครนะคะที่มีปัญหาผิวที่อยากแก้อยากดูแลมานานมากแต่ว่าแก้ไม่ได้สักทีนะคะ ก็นี่เลย
ค่ะ
Allure Beauty Drink นะคะ1ซอง อย่างที่บอกเนาะปัจจัยต่างๆที่อยู่รอบตัวเราแสงแดดฝุ่นควันมลภาวะแบคทีเรียก็คือเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ
โอ้โห
อยากชวนให้ทุกคนมาดื่ม Allure Beauty Drink วันละ1ซอง อันนี้โมกล้าพูดได้เต็มปากเพราะว่าโมดื่มจริงนะคะ แล้วก็ผลลัพธ์ก็คือเห็นชัดเจนมากจริงๆ
นี่ไง
เพราะว่าโมทานมาจะ8 เดือนแล้วค่ะ
โหเผยร่างทองภายใน14 วัน
ดูสิ กล่องข้างหลังบ้านน้องนโมเรียงไว้เป็นตับและไม่ว่าไปไหนเธอพกไปทุกที่จริงๆเลยอ่ะคุณผู้ชมไปที่ไหนไม่ต้องพึ่งแสงแฟลชไม่ต้องพึ่งแสงไฟช่วยและนี่แหละการลง
ใช่
Facebook ของน้องนโมเพราะอะไรบอกว่าเวลาลงรูปเดี่ยวๆพี่ขามีแต่คนถามว่ากินอะไรทำไมสวยขนาดนี้ถูกต้องไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ ทำไมออร่าจังอะไรอย่างเงี้ย
เพราะฉะนั้นยืนยันการันตีด้วยการถือซองไปเลยว่าก็ดื่มแบบนี้นี่แหละพี่อู๋โอ้โหตอนนี้คอลเซ็นเตอร์บอกว่าสายไหม้มาก
เพราะใครๆก็อยากสวยอายุเท่าไหร่นะคะเราก็ต้องสวยบางคนทาครีมมาเยอะบอกผิวไม่ใสสักทีวันนี้ดูแลตัวเองจากภายในสู่ภายนอกกับโปรโมชั่นพิเศษค่ะคุณผู้ชมโทรได้รีบโทรซื้อได้รีบซื้อตุนได้รีบตุนเลยเพราะวันนี้ซื้อ1กล่องให้ฟรีไปเลยอีก1กล่อง1ซองเนี่ยมีคอลลาเจนสูงถึง
ค่ะ ค่ะ
10,000 มิลลิกรัมนะคะวันนี้ค่ะ20ซอง 200,000 มิลลิกรัมเอาไปเลยเห็นผลภายใน 7-14 วันวันนี้แบงค์เทา3ใบไม่ต้องขอใบเดียวมีทอนเพราะโปรโมชั่นพิเศษเหลือเพียงแค่999 บา
เน้นย้ำเลยนะคะรีบโทรเลยที่
ท
021578922 021578922 จัดส่งให้ฟรีทั่วประเทศและวันนี้นะคุณผู้ชมค่ะเน้นย้ำเลยกับโปรโมชั่นของเรานะคะคุณผู้ชมได้คอลลาเจนไปมากถึง 200,000 มิลลิกรัมและเน้นย้ำว่าใน1ซองของ Allure Beauty Drink ของเรามีคอลลาเจนมากถึง 10,000 มิลลิกรัมวันนี้ให้ไปหมดนี่เลย20 ซองเน้นย้ำว่าคอลลาเจนถึง 200,000 มิลลิกรัมค่ะ
คุณผู้ชมค่ะต้องรีบเลยค่ะนี่คือคอลลาเจนนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นและวันนี้โปรดีมากๆนะ1กล่องแถมฟรีอีก1กล่องวันนี้บอกเลย
ค่ะ ค่ะ
2,000 กว่าไม่ต้องแบงค์เทา3ใบไม่ต้องแบงค์เดียวมีทอน999 บาทและแน่นอนนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่เกียวและน้องนโมนะคะที่มาแชร์ประสบการณ์ตรงในวันนี้นะคะจะได้เป็นแรงบันดาลใจให้กับหลายคนบอกว่าถ้าน้องนโมสวยได้คุณเองก็สวยได้เหมือนกันขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
และตอนนี้นะใครที่ถือสายรออยู่อย่าวางสายแต่ว่าตุนได้ตุนเลยกับโปรโมชั่นวันนี้สุดยอดของเราไปรีบแถมอีกสักหนึ่งโค้งแล้วกัน
ค่ะ นี
โค้ง่สุดท้ายแล้วจะแม่จ๋านะคะ1แถม1ไปเลยคุณผู้ชมค่ะได้ไปทั้งหมด2กล่องใหญ่ปริมาณคอลลาเจนมากถึง 200,000 มิลลิกรัมวันนี้
ว้าว
ในราคาเพียงแค่999 บาทเท่านั้นดื่ม ต่อเนื่องเป็นประจำเห็นผลภายใน 7-14 วัน และวันนี้ใครอยากได้รีบโทรค่ะที่ 021578922 นะคะ ราคานี้จัดส่งฟรีทั่วประเทศค่ะ
นี่แหละเรื่องของผิวสวยออร่าสว่างกระจ่างใสอย่างที่บอกนะคุณผู้ชมค่ะเผยผิวใสจากภายในสู่ภายนอก เผยร่างทองภายใน 14 วันก็ต้องนี่เลยนะคะ
ค่ะ
Allure Beauty Drink ค่ะ วันนี้เรา 4 คนต้องลาไปก่อนนะ เวลาหมดหมดเวลาแต่คุณผู้ชมยังโทรมาได้ทันนะตอนนี้นะ รีบโทรให้ไวเลย 999 บาทจะส่งให้ฟรีทั่วประเทศถึงหน้าบ้านวันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีคะ
สวัสดี่ค่ะ
ท้าให้ลองเลยคุณผู้ชม แล้ววันนี้พลอยลี่โปรดีมาก
ค่ะ
ซื้อ 1 กล่องนะคุณผู้ชมให้ฟรีไปเลยอีก
สุดๆ
1 กล่อง เห็นผลภายใน 7-14 วันนะคุณผู้ชมค่ะ ปกติต้องเตรียมแบงค์เทา3ใบ วันนี้ขอใบเดียวมีทอน เพราะลดพิเศษเหลือเพียงแค่ 999 บาท
รีบโทรเลยค่ะที่ 021578922 นะคะ
เลือกสิ่งที่ใช่ ช็อปสิ่งที่ชัวร์ เลือก U Shopping TV